อ่ะครับสวัสดีกันครับทุกทุกท่านวันนี้พบกับผมอีกครั้งครับใน พี พี เค Channel วันนี้ก็จะเล่นเอาชีวิตรอดกันอีกเช่นเคย โอเคภาคนี้เราก็จะทำอะไรครับ อ่าก็ไม่มากหรอกครับ โอเคแตกแตกแตกโอเค ติดท็อตไปหน่อย ตึ๊บตึ๊บ โอเค ภาคนี้เราก็ ทำอะไรไม่มา โอเค โอเค บล็อกนรกโอเคสามสิบหก ไม้ที่โอเค อืม ก็มา เล่นทำเล่นๆเฉยๆครับ ไม่มาประจนไทยหรอก ก็มาเล่น กันนิดนึง โอเค โอเคคำนี้เสียงเกมก็ขอกันด้วย เพราะว่าผมลดเสียงเกมครับมันเสียงดังมาก อ่าทีนี้ผมก็ได้ทำการได้มาแล้วจากลูกตามังกร เอนเดอร์โปรครับกับ อ่าอะไรวะ กระดูกกระดูกอะไร กระดูกอะไรวะเขาเรียกว่าที่ไอโฟนไฟ อะไรผมเอามาคราฟแล้วก็เอาบล็อกนรกมาต่อต่อ แล้วก็ได้หน้าตาแบบนี้ ผมได้มาแล้วอันหนึ่งโอเค โอเค เดี๋ยวครับอีกอันหนึ่งก็ได้ โอเคเราไปไกลๆโอเค ภาคนี้เหรอ โอเค ผมสร้างแค่นี้พอ โอเค ก็ถือว่าแหลกๆกันหน่อย เราจะสร้างกันอีก โอเคเอาสิบพอ โอเค คันคลิปนี้แหละก็ทนๆดูกันไปก่อนครับ ชุบ ชุบ โอเค เราจะคราฟอีกอันหนึ่งไหนว่า ตัวนี้ไหม ไม่ ตัวนี้เหรอ แอปเปิลทอง โอเค นี่ไง อืม ภาคนี้ก็ นี่แหละได้ตุ๊กตามังกรตุ๊กตามังกร ก็ นี่อันนี้ โอเค ทำการได้นี่มาอีกเช่นเคย ชิป โอเค มันจะทะลุไหมทะลุ โอเค เอาบล็อกนรกอันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้พอ เผื่อเผื่อ โอเค เผื่อสักครู่พอ โอเค เราตู้เอ็นชาร์จ ผมจะแจกแมปแล้ว ผมไม่ได้เล่นถึงภาค อันเยอะๆหรอกนะ ถือว่า เป็นที่เยอะเลย ผมก็มาเล่นถึงภาคเยอะๆแล้วครับ ถึงภาคประมาณ สิบห้าหรือสิบหกพอ ก็ไม่เล่นภาคกันเยอะหรอก เล่นภาคเยอะผมก็ขี้เกียจทำนะครับ โอเค ก็จะมาเอาตัวหนังสือ โอเคหนังสือยี่สิบเก้าสามสิบเก้า ผมจะทำตู้เอ็นชาร์จ ผมจะแจกแมปวันนี้แหละ อ๋อก็ถึงว่าทำการแจกแมปกันเลย ผมแจกแมปแมปวันนี้นะครับ วันนี้เลย เล่นไม่ภาคไม่เยอะ ภาคนี้นะครับภาคสุดท้ายของผม โอเคภาคนี้ผมก็ถือว่าเป็นภาคที่อันสุดท้ายของผมแล้ว ผมเล่นไม่ถึงภาคที่ยี่สิบหรอก เล่นถึงภาคเท่านี้ก็ ถือว่าดีใจ พอใจกันมากเลย ผมก็รู้สึกพอใจมากที่แมปผมใหญ่แค่นี้ก็ พอสมควร ก็ถือว่า เป็นอะไรที่ดีกันนิดนึง โอเคครับ ภาคนี้ก่อนผมจะแจกแมป ผมขอทำตู้ enchant มาให้ทุกคนก่อนโอเค enchant ตรงไหน enchant ตรงไหน enchant ตรงนี้ ตรงนี้อะไร เอาตู้เอ็นชาร์จตรงไหนนะ วางก่อนชิบ ทำตู้เอ็นชาร์จตรงไหน ตรงนี้ก็ บังแกะไปหน่อย ภาคนี้ผมจะไม่ไปโลกมังกร แล้วกันนี้ โอเค แล้วตรงนี้ โอเค ผมก็หาประตูมังกรหาไงก็หาไม่เจอ ผมก็เลยตัดสินใจว่า เอาไม่ไปก็ได้ โอเค หลังจากตัดสินใจว่า เอ้า หลังจากตัดสินใจว่าจบ โอเค หนังสือมีอีกไหมเนี่ย มีแต่หนังสืออัพหลังจากการตกเบ็ด อ่า ภาคนี้ก็มาแจกแมปกันเลย แจกแมป แจกแจกแจกแมป โอเคครับ อืม เอ็ม บี ซี ออกมาไหนวะ เออ ช่างมันเถอะ ก็ถือว่าทำตู้เอ็นชาร์จได้แค่นี้ ไม่ทำอะไรเยอะ ขนาดนั้นหรอก โอเค อ่า โอเค โอเคครับ ก็ถือว่า ทำการแจกแมป ภาคที่เท่าไหร่ผมก็ไม่รู้หรอก ภาคเอาไม่ผมเล่นไม่ถึงภาคที่ยี่สิบเหมือน คนอื่นหรอกครับ ก็ ผมก็ ช่วงนี้ผมก็ติด ติดธุระผมก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายคลิป ผมก็เลยต้อง ไม่ลงคลิปครับ โอเค ผมก็เลยเล่นถึงภาคเท่านี้ก็ ถือว่าพอใจกันมาก อ่า ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งและไปกระดิ่งผมด้วยครับ ส่วนคลิปคลิปนี้ ผมก็จะแจกแมปทั้งขอลากันไปก่อน ก็ขอจบคลิปนี้เท่านี้ครับ สวัสดี